กำลังจะเดินกลับเดี๋ยวก่อนอ้าวกลับแล้วเหรออยู่ก่อนสิอยู่ก่อน
ได้ได้
น่าจะ
อืม
อะไรอะไร
อืมใช่
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเอาไปเอง
เข้าสิ
อืม
ไม่ใช่ไม่ต้องให้มันมา
อืม
เอาได้เหรอ
อืม
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย ทำจริงด้วยอ่ะ
อืม
สวัสดีครับ
อืม
ผมชื่อเอกชาปริโชคอานะบุตรอายุ สามสิบห้ากำลังจะ สามสิบหก ปีแล้ว
อืม
แค่นี้แหละ วันนี้เราอยู่กันที่กองถ่ายนะครับ ถ่ายอะไรครับ
เอ็ม วี
เอ็ม วี
ถ้าจะถ่ายไปห้องน้ำข้างหลังนั้นนะคะ
ไม่มีอะไรครับ
อืมอืม
ไลฟ์โดยยังไม่คิดคอนเทนต์
ไลฟ์ยังไม่ได้คิดคอนเทนต์ คือกดเลย คือไม่ได้คิดเลยว่าจะพูดอะไรครับ ก็คือแบบอยู่ก็กดไลฟ์แล้วก็แบบ เออพูดอะไรอ่ะ
ก็คือไลฟ์สดอย่างแท้จริง
ไลฟ์สด ก็เลยสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายผลิตโชคอายนุบุตรอายุ
คอมเมนต์สิแล้วตอบคอมเมนต์สิ
สามสิบห้า ปีกำลังจะ สามสิบหก ปีแล้วครับ
ไม่เป็นไร
ไม่มีคอนเทนต์เลยครับ ขอโทษทุกคนมาก วันนี้อยู่กับ วันนี้เราอยู่ที่สตูดิโอนะครับ
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วด้วย เราก็ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วครับงั้นขอจบไลฟ์แค่นี้ครับ
หกหมดแล้ว
ก็วันนี้นะครับ เรามาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่นะครับ
มีนางเอกไหม
นางเอกก็มีน่ารักมากนะครับ นางเอกกลับไปแล้วนะครับ
นี่ไงนั่งเอก
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห
อืมอืมได้ได้ได้
เฮ้
ได้ได้
เอาทักทายทักทายหน่อย
ได้ได้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่มานั่ง
หมามีหมามี
เนี่ย มองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นอ่านหนังสือไม่ออก
อ่านออกแต่มันนี่ต้องไกลกัน
ไม่ได้
พี่พี่ต้องดูไกลๆสายตาเนี้ยเอาหรือต้องใกล้
ไม่ใช่
ต้องตัวใหญ่ๆเหรอ นะครับ ก็ ทานอาหารกัน วันนี้เราได้รับสปอนเซอร์นะครับจาก ออริจิอีกแล้วนะครับ เป็นเห็ด คอเห็ดอะไรนะ เป็นเห็ด happy นะครับ ไม่ต้องไปพังงานเราก็ happy ได้ นะครับ ไปออริจิเลย นะครับ happy นะฮะ แล้วก็ ฝากด้วยนะครับออริจิ
ฮะ
อ๋อเพลงเหรอ
แต่เรียก
ปล่อยเมื่อไหร่ครับพี่นัน
คะ
อันนี้คุณแม่อีกคนนึงนะครับ
ปล่อยมีนาคม
ไม่เห็นเหรอ ปล่อยมีนาคมเดือนอะไรครับ
อ่าถ้าบอกเนี่ยแปลว่าผลิตต้องทำให้ทันนะ
มีนา
โอ้ยเอาทีละเพลงสิครับ ไงก็แม่
โอ้ย
แม่เต็มไปหมดเลย ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ ทานข้าวหรือยัง ขอแยกยังครับ
ยัง
แต่งหน้าดีจังเลยอ่ะ
คือพี่พี่ พี่บอกว่า
แต่งหน้าดีจังเลยอะ
แต่งหน้าดี
แต่งหน้าซื้ออะไรเฮ้ย
โทรศัพท์ดีหรอ
โทรศัพท์ดี ช่างแต่งหน้าดีเครือข่ายดี แล้วก็ดื่มน้ำที่มีประโยชน์ นะครับ
เขาแต่งฟรี
โออิชิ
ชมเขาขนาดนี้
แล้วก็เนสเล่ ทานน้ำที่มีประโยชน์หลายๆอย่าง
แหม
วันนี้เดินทั้งวันก็ไม่ปวดเท้านะครับ เพราะเราใส่อะไร กีโต้
กินขนมอะไรบ้างนะวันนี้
อะไรนะครับ
กินขนมอะไรบ้างนะคะ
ทานขนมโกแก่แล้วก็กำลังจะทานเลด้วย บอกแล้วบอก
เออเดี๋ยว
กำ อร่อยครับ
มีอะไรด้วย
มีองุ่นนะครับ
องุ่นอาบยาพิษเหรอ
องุ่นออกยาพิษจาก แสนอีพีแม่พุทธนะครับ พวงรับเท่าไหร่นะ สามเจ็ดพัน
แต่ซื้อที่ตลาดไทย
ตลาดไทยก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบ
ขายเคสด้วยขายเคสด้วย
ขายเคเคปไหนอ่ะอ๋อเคปคุณปอง เคปไม่มา The Shock นะครับ คนนี้ทำผมให้ คุณเปรี้ยว คุณเปรี้ยว เฮ้ย วันนี้คุณแจ้ไม่มา คุณเปรี้ยวมานะครับ คนนี้คือคุณ
กับพี่ตู่ตี
อากง
อากงนะครับ
กงค่ะ กงไม่คิดค่าตัว
อากงเป็นผู้อยู่
กงไม่เหลืออะไรเลยกงทำด้วยใจค่ะ
กงทำด้วยใจไม่เอาก็ตัวเหรอครับ
ไม่เอา เอาเอาแค่อาหารที่กองก็พอ
โอ้โห เป็นจะบอกว่า เอ็ม วี นี้เป็น เอ็ม วี ที่ถมความ
ความความน่ารักลงไป
ความน่ารักลงไปนะครับ
ใช่
ทุกอย่างแบบโห เสื้อเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะเสื้ออะไรนะ
เสื้ออันนี้แบบความน่ารักทุกอย่างทำด้วยใจ
เดี๋ยวขอดูก่อน
อันอันนี้ไม่มีอันนี้เป็นแบบ ง่ายๆไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไร
ง่ายๆนะครับ นี่ไม่มีอะไร ลึกโอ้โห อะไรครับ ส่วนคนนี้ก็ มาทำไม
มานอน
กลับมากิน พักแป๊บนึง ขี้มูกก่อน
เอาแล้วฝาก ฝากแฟนๆไว้ เขาจะตกใจกันไหม
ฝากถือก็
ถือ
มาแล้วครับ
แล้วหันหากำแพง
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อทรงผมบ้างนะครับ
กินเห็ดกินเห็ด
แล้วก็เอ่อ
มากินเห็ด
เอ็ม วี จะออกวันที่
ไม่ไม่บอกวัน
แต่ว่าคือ
เดี๋ยวคอมมิตไปเดี๋ยวถ่ายไม่ทัน
ถ่ายทาน
ถ่ายไม่ทัน อัดเพลงเสร็จกี่เพลงแล้ว
เนอะจะจะจะไม่ไปถ่าย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ให้ให้เดาเอาเอง
อัดเพลงเสร็จ
ให้เดาเอาเองนะครับ แต่ว่ามี
อัดเพลงเสร็จกี่เพลงแล้ว
ให้ถ่ายกันเข้ามา
อัดเพลงตอนนี้เสร็จสามสามสามเพลงอะ
จะไปอัดเพลงที่สี่วันไหนคะ
จะไปอัดเพลงที่สี่วัน จริงๆนัดเขาไว้แล้วก็เลื่อนครับ
ใช้คำว่าเลื่อนเหรอคะ
ใช้คำว่า cancel หน้างาน ป่วยไงป่วย ครับ
เรามาเอาคืนกันช่วงนี้แหละ
ครับ
กินอันนี้ด้วย กินกับอันนี้
หืม
ดิฟดิฟ
ดีป่ะ
ใช่
ขอบคุณสบายดีนะครับ ทานข้าวหรือยัง สี่พันสามร้อย คน
ดิฟอร่อยมาก มิกกินแล้วอร่อย
ไม่กินเอาเหรอ นี่มาทันจริงนะ
ใช่อันนี้ อันนี้คือไม่กินเหลือ
บ้าไม่ใช่ มิกแบ่ง
เป็น live show ของกินแล้วกันเนาะ ฮะ ไม่ไม่มีสาระ แล้วก็ดื่มน้ำตามนะครับ
แต่ว่า
แน่ สวยหน่อย
ต้องดื่มน้ำแล้วยิ้มด้วย อันนี้คืออันที่ควรจะเอาใจเขามากที่สุด
หันโลโก้หันโลโก้หันโลโก้คนละรส แล้วก็ต้องยิ้มด้วยตอนที่ดื่มน้ำต้องยิ้มตอนดื่มน้ำด้วย
ฮะ
แต่อันนี้เป็นอันเก่า
คือถ่ายโฆษณาน้ำเยอะมากแล้วทุกทุกแบบจะบอกว่าตอนดื่มน้ำให้เรายิ้ม
ยิ้มด้วย
น้องใจกันก่อน
คิด
คือคนปกติเวลากินน้ำเขาก็ไม่ยิ้มอยู่ใช่ไหมครับ แต่คือเวลาถ่ายโฆษณามันต้องทำให้ดูดีมีความสุขแล้วก็ต้องยิ้มเวลากินน้ำน้ำมันก็รั่วออกมา เช่น
ใจเย็น
Nestle Pure Life
ชายยินสินค้า
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจแล้ว
แต่คือจริงๆแล้วมันคือสดชื่นนะครับแต่ว่ามันก็จะ ปากจะรั่วๆทำไม Nestle Pure Life
เราไม่ต้องถ่ายต่อแล้วชุดนี้
อืม
พี่พี น้
อืม
สี่จุดหกแล้ว
เขาคอมเมนต์ว่าอะไรกันบ้างคะ
อาโกะ
สวัสดีครับเฮีย
เสียงแมนมาก
วันนี้คิดว่าทุกคนจะเสร็จกี่โมงครับ
คะ
วันนี้เราคิดว่าจะเสร็จกี่โมงนะ
อยู่ที่ผลิตแล้ว
เฮีย
อยู่ที่
ค่ะ
อยู่ที่เราใช่ไหมครับ
พร้อมไหมจ๊ะ
พรุ่งนี้ทุกคนออกกองกี่โมงนะครับ ตีห้าครับ
ไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวน
ก็ดูแล้วกันนะครับว่าเราจะหน้าตาเป็นไงที่ในโฆษณาตัวใหม่นะครับ
ลิขสิทธิ์
อะไร
เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์
กินอย่าง
หลังจากพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนัดกี่โมงนะครับ หลังจากพรุ่งนี้
ตีห้า
อ๋อ
หลังจากพรุ่งนี้ตีห้าแล้วอีกวันหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกวันหนึ่งก็ ไม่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 เช้าแล้ว
เพลงเพลงนี้ลิขสิทธิ์แกรมมี่
ไม่เช้าแล้ว
อ๋อให้พี่นันจ้ะ
ไม่ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แกรมมี่ร้องได้
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่ศิลปินแกรมมี่เราต้องเขียน
แล้วต่อ
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
เขา
ไม่เล่นก็ได้
โอ้น้อยใจน้อยใจ
ไม่เล่นละ อืมเอาเหรอ
เอาเฮ้ย
หืม
เออเออได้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 
น้ำมูกโชว์
มันให้ใช่ปะ
อันนี้อร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อย เห็ดเห็ด
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ เขากำลังเซตฉากกัน
หรือเขารอเรานะ
มันเซตหรือว่าเราเขารอแล้ววะ
อยู่เดินไปเดี๋ยว
แล้วก็จริงๆทุกวันเนี่ยนะครับ นอกจากทุกคนจะ ดื่มน้ำที่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเรา บางทีถ้าเกิดเราไม่ได้ดื่มน้ำแบบซื้อจาก ห้าหน่อยนะครับเราก็สามารถ ดื่มน้ำก๊อกได้นะครับ ที่
ไม่ได้
เขาบอกที่ไทยดื่มน้ำก๊อกได้
ไม่ได้ต้องเนสเล่เท่านั้น
แล้วก็ใส่กระปุก
ต้องเนสเล่
กระปุกกระปุกเพราะว่าละ
ใส่กระปุกของอะไรครับ กระปุกของอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะเย็นนิดนึง ของทททครับ เฉียบเลยครับ
ครบยังเหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก
เออ
นี่โทรศัพท์โทรศัพท์
ไหน
โทรศัพท์
มีใครมีใครไลน์มาไหมครับ
ไม่ได้ของของพี่สายมู
เนาะ
ของพี่สายมู
เดี๋ยวรู้หมดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่เป็นไรครับ
พี่ต้องไปสู้กับใครอะคะพี่มูขนาดนั้นอะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โทรศัพท์ดีจังเลย
โอ้โห
อืม มาเสร็จเข้ารัวๆเลยก็ สัญญาณดี คือขายของแล้วแหละ
คือใครของ
แอปนี้ขายของนะครับ เอา
มีขนม มีขนม เดี๋ยวต้องดื่มน้ำชา
แกะแกะแกะ
ได้ของ
อ่า
โอ้โห
บอกเขาให้เซตฉากไว้เลยอะ
ไทยอินสิน
อร่อยอ่ะ
ไทยอินสินค้าต้อง
อร่อย
คือแบบ
จ่ายค่า tie-in ด้วย
เนี่ยเหรอคะที่ตามหา
sour cream อ่ะ คือมัน มันบางแล้วมันอร่อย
ไส้อะไรอ่ะ ไส้เดียวเลยไส้เดียว
นี่คือที่
กินยังไงเนี่ย
อ่ะ มันบางแล้วมันกรอบอร่อยกินแก้มกับอะไรก็อร่อยครับแก้มกับอะไร
กินกับ
ไลน์นะ
อาหารก็ได้ครับ
อ่ะกินกับนม
กินกับใครอ่ะ
กินกับใครก็อร่อยครับไง โกงโกง
ของไทยอิน
โกงไหน
ไต้กง
ไหนกง
ไต้กงเรือ
แรงมากเป็นแมว
หนูไม่ได้กัน
มีห่างแล้ว
อ่ะกินน้ำ
ไม่มี
ขอลองดูของ
ขอบคุณ รถโลกด้วยนะครับ สำหรับแก้วใบนี้ ขอเจ็บมือหน่อย
โอ้ยไม่ใช่อะไร
เจ็บมือหน่อย
อืม
อ๋อณยุคนั้นจำได้ นานแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีแต่หน้าก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ ไปหาพี่แฟบกันเดี๋ยวพาไปหาพี่แฟบฝากมาเดี๋ยวชี้กัน
อ่ะ เอาเอาไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่พี่ ฝากคุยฝากคุยหน่อย
ฝาก ฝากคุยหน่อยเอาตายแล้วเอาเห็นหน้าพี่พีไปก่อนละกันเนาะเดี๋ยวก่อนละเอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวผลิตมานะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง่
รอแป๊บหนึ งเพราะว่า <laughs> เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำไปฉี่ด้วยไม่ได้
อย่าเลยเนาะ
<laughs> อย่าเลยเนาะเดี๋ยว too sexy ไปเนาะ
เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่า มันเป็นยังไง
เห็นหน้าตาพี่พีไปก่อนละกันเพราะว่าพี่พีจะมาถือโทรศัพท์ชั่วคราวให้พี่พี่ผลิตนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะเดี๋ยวออกมา
คล้ายๆขนมปัง
แต่มองไม่เห็นเลย บายสวัสดีครับ เย่เดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้ว
เติมไหม
เริ่มครับ สวัสดีครับ
ใส่ตัวพักอย่างเดียวเลยค่ะ
แต่ที่วังชีทับ
มองไม่เห็นอ่ะ <laughs> อ่าน message ไม่ได้เพราะว่าสายตาเอียงสี่ร้อย
เดี๋ยวช่วยอ่านให้
มีอะไรอ่ะ
สวัสดีนะพี่พีสวัสดีคิดถึงนะ
คิดถึงครับคิดถึงทุกคนเลย
ยังไม่ได้ล้างมือเล
อ่าผลิตออกมาแล้วแต่ว่าจะต้องเข้าฉากแล้วไปล้างมือก่อนไหมอ่ะ
ย มา นี่ไงเช็ดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปเติมหน้าเซ็ตเลยก็ได้
ไปเติมน้ำเสร็จนะครับ
ให้เธอเป็นไงเหรอ
เดี๋ยวเธอให้ ดูรองเท้าดูรองดูรองเท้าแต่ละคนนะครับ รองเท้า
ของฉันค่ะ
วาเลนติโนนะครับรองเท้าแตะวาเลนติโน
แก้ว
รองเท้าแตะชาแนลนะครับ
อืม อืม
ไหนไหนมีอะไร
นี่ของเราของเราของเรา
กีโต้นะครับของเรากีโต้ ไป ก็คือ เท่ยังมีสไตล์นะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคน say hi นะครับแฟนๆนี่เป็นแฟนผลิตนะครับ อันนี้ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับเอ้ยเจนเจนเจน พี่แปดอยู่นี่ เอาคุณผู้กำกับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้กำกับ
สวัสดีครับ ครับ
นี่คือคุณออฟนะครับ กำกับ เอ็ม วี หลายตัวแล้ว
ใช่ครับหลายตัวแล้วครับ
ตอนนี้ก็คิดว่าจะดีไหม
ดีสิดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
ดีนะขอบคุณมากนะครับ ใครว่า ครับติ๊กครับ เอายังอ่ะ
ยัง
ระหว่างไลฟ์ไปนะ
แม็กมันสว่าง
ถ้าเปิดมาแล้วผมฟันหรอ
ไฟสว่างสว่าง เปิดมาแล้วฟันอย่างเงี้ย
มันเป็นอย่างเงี้ย
ไฟไฟแบบเมื่อกี้ขาวๆสว่างสว่าง แม่งแม่งสว่างอีกนะ
พอแล้ว
มาฟันฟันเยอะมากเลย
Enjoy
ไอ้อร่อยเนาะ
Enjoy
Enjoy Enjoy Enjoy ไม่ไหวแล้วตั้งแต่ตีห้าเลย
แล้วเขาก็ตามมาซับกันตรงนี้
เพราะอยากกลับบ้านเร็วไงครับ
เอาเลยครับ เชิญเลยครับ
อ่ะ
อ่ะ
ต่อเลยครับ มา เอาใหม่เล่นก่อนเล่นก่อน
ไป
โอเค
ไป
ไป
ไปนะ
ปิดได้แล้ว
ปิดแล้วเหรอฝากหน่อยฝากคุยสุดท้าย bye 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 ทุกคนเดี๋ยวไปสู้ต่อเออไปติดตาม ไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวไปถ่ายต่อฝาก bye bye แฟนๆแล้วก็ปิดให้หน่อย
โอ้โห bye bye ครับ bye bye แล้วนะ bye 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 finish ใช่ไหมเนี่ย